สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Mr. OoO เราจะมาสอนวิธีการทำปกคลิป ด้วยแอป Kinemaster นะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องเลื่อนหาว่าเราจะเอาภาพไหนทำปกครับ ผมก็จะเอาภาพนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาแคปรูปภาพนะครับ หรือการบันทึกรูปภาพแค่อยู่ในหน้าจอบันทึกนะครับ แล้วเราก็กดออกจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ เรากดสร้างครับ แล้วก็กดไปที่ 16:9 ครับ ก็ต้องเข้าไปในมีเดีย แล้วก็ไปรูปภาพ ไปตรงพื้นหลัง พื้นหลังตรงนี้ผมแนะนำให้เอาสีอะไรก็ได้ครับ แต่ผมจะแนะนำเอาเป็นสีฟ้านะครับ สีพวกโทนแสง ต่อไปเราก็เข้าตรง layer ครับ มีเดีย แล้วก็ไปตรงรูปภาพ เรากดเลือกรูปภาพที่เราจะทำนะครับ แล้วก็ขยายมานิดนึงครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เราต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ที่เราจะเบลอครับ เราจะเลือกเบลอส่วนไหนแล้วก็ทำส่วนนั้นนะครับ ส่วนมากผมจะทำแค่ครึ่งจอครับ ครับเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็การนำรูปภาพมาใส่นะครับ นำรูปภาพมาใส่ตรงปก แล้วก็ตรงเดิมครับ ไปที่ layer แล้วก็ media ไปตรงรูปภาพ ผมก็จะนำเป็นรูปเงินมานะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็กดเป็นรูปที่เราจะมาทำได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบว่าเราจะตัดเอาแค่ส่วนไหนของรูปภาพนะครับ แล้วก็เปิดตรงมาร์กนะครับ เราจะสามารถกำหนดความหนาทึบของขอบรูปภาพได้ครับ นี่ครับ ผมจะกดสุดเลยครับ ขอบเบลอครับ เป็นที่ 25 ครับ เราจะขยายแค่ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราจะใส่ตัวหนังสือ แล้วก็กดตรงที่ layer ครับ แล้วก็ไปที่ตัวอักษรครับ แล้วก็เราก็มาตั้งชื่อคลิปเลยครับ แล้วก็จะตั้งชื่อคลิปหน้าปกว่า สอนวิธีขายรถเอา แล้วก็จะเว้นไว้นะแต่ว่าสอนวิธีก่อน แล้วก็มาที่ตัวอักษรไทยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะใช้เป็นตัวหนังสือแบบไหนนะ ตัวนี้ก็เป็นสีของตัวหนังสือ แล้วก็เป็นขอบ ถ้าเปิดใช้ขอบแล้วก็กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขอบ ส่วนมากผมจะชอบใช้แบบนี้ครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไปครับ แล้วก็กดสร้างใหม่ตัวอักษร เมื่อกี้เราเขียนคำว่าสอนวิธีครับ แล้วก็มาเขียนคำว่าขายรถ เราจะมาเน้นคำนี้ครับ มันก็เป็นตัวสีแดง ขอบขาวก็ได้ครับ แล้วก็มาทำเป็นเรื่องแสงก็ด้วยก็สวยครับ เรื่องแสง ผมก็ใช้เป็นเรื่องแสงสีแดงครับ ตัวนี้ก็ปรับความเข้มของสีครับ ตัวนี้ก็ ออร่าของ นี่ครับ เราอยากให้เด่นกว่านี้เราก็สามารถใส่พื้นหลังได้นะ ก็จะประมาณนี้ เราจะพื้นหลังเป็นสีขาว เดี๋ยวมัน สีส้ม นี่ครับ ถ้าเราไม่ ใช้แล้วเราก็กดปิดก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับผม รูปภาพบางก็นำลงมา ด้านล่างก็ได้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้มา ออกเป็นรูปภาพประมาณนี้นะครับ สำหรับปกใครจะได้แบบไหนออกแบบมาเราก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดตรง ที่เดิมครับ บันทึกหน้าจอครับ จับภาพและบันทึกครับ นี่ครับ หรือจะใส่เป็นลูกเล่นเพิ่มก็ได้ครับ ไปตรงที่ layer แล้วก็ Overlay ครับ เราก็จะมีพวกสติกเกอร์ที่เราโหลดมาไว้ครับ แล้วก็สามารถนำมาใส่ได้เหมือนกันครับ เราใส่เป็นสติกเกอร์เป็นแบลอะไรประมาณนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใส่แล้วก็กดลบทิ้ง ประมาณนี้ครับ เราจะใส่เป็นรูปของของขวัญอะไรก็ได้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ถ้าเรากดบันทึกแล้วนะครับ เราก็ สามารถกดออกมาดูตรงภาพก็ได้ นี่ครับ รูปภาพที่เราบันทึกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาเราเอาไปใส่หน้าปกเราก็กดขยายครับ นะครับ แล้วก็กดขยายออกมา แล้วก็จะได้ ปกคลิปครับ สำหรับวันนี้ถ้าใคร ชอบก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับ